สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผม OverLose นะครับกับเกม Tower of Fantasy นะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับสำหรับสายฟรีนะครับหรือสายเติมน้อย หรือว่าจะสายเติมไม่ว่าจะสายอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถผ่านรูหนอน 72 ได้ง่าย ๆ เลยนะครับ เพียงแค่คุณรู้จัก buff ของตัวเอง แล้วก็วิธีการเล่นของรูหนอนนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับหากใครสนใจเติมเงินนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับจอห์นชาวไร่ครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยไม่มีrefund ย้อนหลังแน่นอนครับ หากใครสนใจนะครับสามารถกดลิงก์ใต้ description แล้วก็ไปเติมกันได้เลยนะครับ โอเคครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ คือสายฟรีอ่ะสามารถผ่านได้นะครับในรูหนอน 72 นะครับ ส่วนมากคนจะติดประมาณ 67 68 นะครับก็คือบอสตัวแรกนะครับ ในระดับยากสุด แล้วอาจจะเป็น week บาง week นะครับที่ก็มีต้านสายฟ้า 100%นะครับ week ที่แล้วที่ผมโดนนะครับ แล้วก็มี week นี้นะครับผมต้านน้ำแข็ง 100%สำหรับทีมไฟนะครับก็น่าจะเล่นได้ทั้ง2 week เลย ส่วน week นี้ครับใครที่อยู่เซิร์ฟสกาเรตนะครับก็อาจจะต้านน้ำแข็ง 100%แต่สามารถใช้โครในการเล่นได้ ซึ่งผมจะบอกไว้ตอนต้นคลิปตรงนี้เลยนะครับ ผมใช้โครนะครับไม่ได้ใช้บักเล่นแม้แต่อย่างใดเลยนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่ได้ใช้โคสวายนะครับที่พุ่งทิมพุ่งทิมอะไรอย่างนี้นะครับ ผมใช้การตีธรรมดาของโคเล่นให้ดูว่า ต่อให้ไม่มีบักโคนะครับ เราก็สามารถยังเล่นโคได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค เรามาทำความรู้จักกับรูหนอนกันนะครับ รูหนอนนะครับ เนื่องจากว่าเวลาเราผ่านมาได้นะครับ เราจะสามารถซื้อกล่องตรงนี้ได้นะครับทุกคน อันนี้ผมซื้อมาหมดละ เขาจะได้นะครับนิวเคลียสทองนะครับที่อัปเกรดอาวุธที่อัปเกรด matrix นะครับแล้วก็ได้เงิน สามารถซื้อได้ 3 กล่องครับรูหนอนจะมีทั้งหมด 3 ระดับนะครับ ปกติปานกลางแล้วก็ยากผมจะเรียงลำดับประมาณนี้แล้วกันเนาะ แต่ละระดับนะครับจะมี 8 ชั้น เริ่มตั้งแต่ชั้น1นะครับ เงื่อนไขในการเล่นของเขานะครับ คือการที่เราเก็บ buff ได้มากที่สุดนะครับ ว่าไม่ว่าจะ buff ไหนก็แล้วแต่นะ เราพยายามเก็บ buff ให้มากที่สุดนะครับ มันจะทำให้เราผ่านไปได้ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับรูหนอน เดี๋ยวผมจะแนะนำ4 buff นะครับในการเก็บนะครับของรูหนอนเลเวล60เนี่ยว่าเก็บ buff ไหนกันบ้างนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ แต่ว่าผมย้ำไว้ก่อนนะครับ แต่ละอาทิตย์ buff จะไม่เหมือนกันนะครับ เขาจะสุ่มออก แต่ว่า week นี้ buff ดีมากนะครับ ใครที่อยากจะลงนะครับ ลงไปได้เลย แล้วชั้นอื่นๆนะครับที่เราเคยลงผ่านมา ในอาทิตย์นี้นะครับ หรือการ re-rank แล้วนะครับของรูหนอน เราสามารถไปลงชั้นเดิมได้ แต่ว่าจะได้ ลูกแก้วทองนะครับ ชั้นละ 20 เท่านั้นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ buff ไหนที่น่าเก็บกันบ้างนะครับ buff ของรูหนอนนะครับของ week นี้นะครับจะมีทั้งหมด 12 buff นะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าใครเล่นเป็นโครนะครับหรือไม่ก็เล่นเป็นซาเมียนะครับ ผมแนะนำนะครับ buff ที่น่าสนใจนะครับจะมี 2 buff หลักๆ เลยเนี่ยก็คือ buff แรกนะครับเป็นรูปประหลอดนะครับ ก็คืออันแรกเลยนะครับตรงนี้เลย เขาสามารถเพิ่ม Attack นะครับให้เราได้แล้วก็เพิ่ม damage ที่ได้รับนะครับ มากขึ้นแต่ว่าเราจะสร้าง damage ได้มากขึ้นก็คือเป็นดาบ2คมนะครับ เราจะโดน damage แรงขึ้น แต่ว่าเราก็จะทำ damage ได้แรงขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ buff ที่2นะครับที่เป็นรูปดาบสีเหลืองนะครับเขาจะเพิ่ม damage สายฟ้าให้เรานะครับแล้วเขาบอกว่ามีโอกาสทำให้ศัตรูที่มีค่า HP ต่ำตายทันทีนะครับเขาจะมี stack นะครับเป็น stack 4กับ stack 6นะครับเมื่อ HP มอนนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็น monster หรือไม่ monster บอสนะครับไม่ใช่บอสใหญ่นะหมายถึง monster บอสในดันนะครับสามารถนะครับเลือดต่ำกว่าเราประมาณ 20% หรือ 40% นะครับมีโอกาส 50% ในการฆ่าทันทีเลยก็คือเอาง่ายๆคือแค่บอสหรือมอนนะครับเลือดต่ำกว่าเรานิดเดียวนะฮะ มีโอกาส 50% ในการฟันครั้งเดียวเราก็ตายเลยอันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับสำหรับการเล่นแต่ว่าอันนั้นอ่ะเหมือนดวงในระดับหนึ่งเพราะมัน 50-50 แต่ว่า buff สายฟ้านะครับพอยิ่งเรากดไปนะครับ700กดไปคูณ6นะครับโอ้โหบอกเลยนะครับตีแรงกระชูเด็ดแน่นอนนะครับสำหรับ buff นี้แล้วก็ buff ที่3นะครับที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็น buff ที่เป็นรูปดาบคู่นะครับอันนี้เลยนะครับเขาบอกว่าเมื่อฆ่ามอนนะครับหรือฆ่าศัตรูได้เขาจะเพิ่ม stack ไปเรื่อยๆนะครับ เก็บไปเรื่อยๆยิ่งเราฆ่าเยอะเราก็ยิ่งได้ stack เยอะนะครับอันนี้ไม่รีนะครับเราผ่านดันหนึ่งมันก็จะเก็บต่อไปเรื่อยๆนะครับมันจะทำให้ damage เราพุ่งมากเลยนะครับแล้วก็อันที่4นะครับอันที่4เป็นอันนี้เลยนะครับที่เขียนว่าผิวไหวนะครับที่เป็นรูปเหมือนมีอะไรทิ่มๆอยู่นะครับอันนี้เลยเขาบอกว่านะครับอัตรา critical สุดท้ายบวก 5% นะครับเราก็เพิ่มอัตรา critical นะครับหลังจากหลบหลีกได้เมื่อเราทำแฟนตาซีนะครับการหลบหลีก slow motion หรือการหลบหลีกการโจมตีของ monster ได้นะครับเขาจะเพิ่มอัตรา critical ให้เรา 5% เราจะ crit แบบรัวๆมากเลยนะครับอันนี้จะเป็น4 buff เนี่ยที่ผมให้เลือกนะครับเป็นอันดับแรกๆแต่ถ้าเลือกได้นะครับสำหรับ4 buff นี้ถ้าเกิดว่าออกมาพร้อมกันเลือก buff ประหลอดให้ครบ8ก่อนครับหลังจากนั้นก็มาเลือกเป็นดาบสีเหลืองนะครับก็คือฟันละห่ำนะครับแล้วอันที่3นะครับเป็นหัวใจคมตายนะครับที่เป็นรูปดาบคู่และอันที่4นะครับจะเป็นผิวไหวนะครับที่เป็นรูปแหลมๆทิ่มสลับกันไปสลับกันมาประมาณนี้นะครับ4 buff ในการเลือกเล่นนะครับสำหรับรูหนอนของ week นี้นะก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปการลงรูหนอนกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ CS ที่ผมใช้ในการผ่านนะครับไอเทมผมจะมีประมาณนี้นะครับก็คือ CS นะครับอยู่ที่ 39,000 นะครับตัวละครของผมนะครับจะมี critical อยู่ที่ 7,900 นะครับโจมตีไฟเนี่ย 6,400 โจมตีน้ำแข็ง 5,800 นะครับแล้วก็โจมตีสายฟ้าอยู่ที่ 7,400 นะครับประมาณนี้นะครับ stack ที่ใช้ในการผ่านก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคนที่เป็นสายฟรีนะครับผมแนะนำไว้อย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครอยากเพิ่ม CS นะครับพยายามนะครับเก็บอาวุธนะครับหรืออุปกรณ์ทุกๆอย่างเลยพวกนี้นะครับเอามาอัพนะครับขึ้นดาวให้ได้เยอะๆลงซ้ำๆไปเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ขยันนะครับสามารถลงไปหาคริสตัลพวกนี้ได้นะครับในการอัพดาวอุปกรณ์สามารถดัน CS ให้เราเพิ่มได้มากขึ้นด้วยนะครับและที่สำคัญคือทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นไวมากนะครับสำหรับสายฟรีนะใครที่เป็นสายเติมนะก็อาจจะซื้อขวดแล้วก็อัดลงดันหาอุปกรณ์พวกนี้มาอัพได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันครับสำหรับการลงนะ อันนี้นะครับจะเป็นคลิปเบื้องต้นนะครับสำหรับการลงรูหนอนนะครับที่ผมเล่นนะครับผมจะใช้เป็นดาบนะครับของโคลแล้วก็ปืนของซาเมียนะครับแล้วก็เคียวของคิงนะครับผมจะใช้เป็น3อาวุธนี้ใช้คิงเป็นการปลดเกราะนะครับส่วนเนเมนะครับเอามาฮิวเลือดในจังหวะที่เราเลือดลดเวลาสู้กับบอสมันช่วยเราได้มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่มีตัวฮิวในการลงอาจจะฮิวไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่าฮิวได้ตลอดเวลานะครับส่วนโคลนะครับเอามาทำ damage อย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิปนะครับผมไม่ได้ใช้ jetpack เลยนะครับเนื่องจากว่าผมอยากให้รู้ว่าการที่โคไม่ได้ bug นะครับสามารถเล่นได้สำหรับใครที่เป็น main โคนะครับก็อย่าไปท้อใจนะครับหากเขาแก้เรื่อง jetpack มานะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องแก้อยู่แล้วเราต้องทำใจเรื่องนี้ไว้นะครับเพราะว่ามันเป็น bug นะครับยังไงก็ต้องแก้ โอเคก็เดี๋ยวรับชมคลิปกันได้เลยนะครับสำหรับการลง เวลา buff ออกมานะครับอย่างที่ผมบอกนะครับให้เลือกผิวไหวนะครับฟันละห่ำนะครับแล้วก็ที่เป็นรูปประหลอดนะครับแล้วก็เป็นรูปดาบคู่อันนี้ให้เป็นเลือก4อย่างแรกๆเลยนะครับถ้าเราชอบอันไหนเราก็เลือกอันนั้นมาก่อนนะครับแต่แนะนำถ้ามีประหลอดให้เลือกประหลอดอันดับแรกนะครับ แล้วก็ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นอาวุธสายฟ้า ไอ้ฟันละห่ำนะครับไอ้ที่เป็นดาบสีเหลืองอย่าไปเลือกนะครับเพราะว่ามันจะบวก damage สายฟ้านะครับให้คุณไปเลือก damage ไฟหรือไม่ก็เป็น damage น้ำแข็งแต่ตัดออกไปเลยนะครับสำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟสกาเรตตอนนี้ damage น้ำแข็งหายแน่นอนครับเพราะว่า immune น้ำแข็ง 100% ครับโอเคเดี๋ยวเรารับชมคลิปกันต่อได้เลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการเล่นรูหนอนนะครับผมแนะนำให้ตีบอสอย่างเดียวนะครับมอนนะถ้าเป็นไปได้อย่าตีนะครับแล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์ด้านบนไว้นะครับถ้าเปอร์เซ็นต์ใกล้จะเต็มนะครับ 100% เห็นไหมตอนนี้มัน 81% ใช่ไหมครับให้เรานะครับพยายามตีมอนนะครับหรือบอสนะครับที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับหรือลากมารวมๆกันได้เลยเพราะว่าเวลาบอสตายตัวหนึ่งใช่ไหมบอสอีกตัวนึงจะตายด้วยดูตามตอนนี้เลยเห็นไหมผมพยายามลากบอสนะครับอีกตัวหนึ่งมาเจอกับอีกตัวหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเวลาเราฆ่าบอสตัวหนึ่งเสร็จนะครับเราจะได้ buff ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้ก็คือจากที่เราจะได้ buff เดียวเราจะได้2 buff เราจะเก็บ buff ได้เยอะขึ้นนะครับเราก็จะทำให้เราผ่านได้ง่ายขึ้นด้วยครับ โอเคครับหลังจากเราเล่นมาครบนะครับ3ด่านแล้วนะครับตอนนี้จะเป็นด่านบอสแล้วครับด่านที่4 buff ที่ผมเก็บได้นะครับจะเป็น buff ประหลอดนะครับขั้น8นะครับฟันละห่ำนะครับขั้น6แล้วก็โลหิตข้างขั้น2นะครับแล้วก็หัวใจคมตายนะครับขั้น2แล้วก็ผิวไหวนะครับขั้น1อันนี้ก็จะเป็น4 buff หลักๆนะครับที่ผมเก็บก็คือประหลอดนะครับฟันละห่ำนะครับหัวใจคมตายแล้วก็ผิวไหวนะครับที่ผมเก็บนะครับอย่างที่บอกนะครับประหลอดสำคัญที่สุดนะครับถึงจะเป็นดาบ2คมก็จริงแต่สามารถทำให้เราผ่านบอสได้ง่ายขึ้นเนื่องจากว่าเรามี damage ที่สูงขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันที่บอสเลยนะครับสำหรับบอสตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูการตีบอสกันนะครับ วิธีการหลบบอสนะครับ เวลาเราจะใช้แฟนตาเซียนะครับ เขาจะมีขีดขีดตรงตัวบอสนะครับที่เป็นสีแดงๆ เราพยายาม dash นะครับให้ตรงจังหวะนั้น แล้วก็จะเข้าแฟนตาเซียได้ง่ายมากนะครับสำหรับบอสฟิกนะ แล้วก็บอสอื่นๆด้วยนะครับสามารถใช้ได้เหมือนกัน ส่วนใครที่มีเนเมนะครับพยายามยิง slow บ่อยๆนะครับเนื่องจากว่ามันจะทำให้เราหลบบอสได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับ เราก็จบบอสฟิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมว่าเลือดเราลดเกือบหมดเลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องยากนะครับสำหรับการเลื่อนรถจะหมดนะครับ เราเพียงแค่ใช้เนเมนะครับปักเสานะครับ แล้วก็ dash ไป dash มานะครับ รอเวลาได้นะ เราอย่ารีบกดออกนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเรากดออกเลือดมันจะจำไว้เท่านี้นะ พอเราไปด่านถัดไปเลือดเราก็จะอยู่แค่นี้ เวลาเราไปเล่นนะ โอกาสที่เราตายจะสูง เราพยายามใช้เวลาตรงนี้ให้คุ้มค่าครับแล้วเก็บเลือดให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ไปลุยด่านถัดไป โดยใช้เนเมนะครับในการ dash ด่านถัดไปเรื่อยๆนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลงรูหนอน แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมจะให้รับชมนะครับสำหรับระหว่างทางนะครับของชั้นที่ 5 6 7 นะครับ แล้วก็ไปถึงบอสตัวสุดท้ายได้เลยครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่ชมคลิปจนมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ผมอยากจะบอกว่าใครที่เป็นสายฟรีนะครับ อย่าเพิ่งท้อใจไปนะครับ หรืออย่าหมดกำลังใจไปนะ พยายามเก็บของนะครับ แล้วก็วางแผนดีๆ หาดูคลิปเยอะๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้วางแผนตัวละครที่ถูกต้องนะครับ จะได้ใช้ทรัพยากรที่น้อย คุณสามารถเล่นได้เท่ากับทุกคนเลย อาจจะไม่ได้เก่งวือหวานะครับ แต่คุณสามารถเคลียร์คอนเทนต์ของเกมได้เหมือนที่ผมเคลียร์แน่นอนครับ โอเค คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ครับ กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง OverLose ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ